เราจะมาเล่น Let Him Go แต่ว่าเป็นแบบฉบับ roleplay นะครับผม ก็จะเป็น Let Let Him Go อาร์ พี นั่นแหละชื่อแมป เพราะว่าผมยังเข้าแมป Let Him Go จริงๆไม่ได้ เพราะว่าความเหมาะสมมันอยู่ที่ปานกลาง แล้วผมเป็นเด็กอยู่ยังเข้าไม่ได้ แต่ว่าถ้าถ้าความเหมาะสมมันเกินปานกลางเนี่ย Roblox น่าจะแบนมั้งแมปอย่างนั้นอะผมว่าน่าจะใช่ เพราะว่าพี่ผมไม่ใช่สิ อ่าผมเนี่ย บอกผมว่าช่วงนี้ Roblox เอาจริง ผมเป็นเบอร์รี่เหรอ แบรี่เออแบรี่ตัวละคร ผมเป็นไอสปาว ผมขอเลือกไอสปาวหักแล้วกัน บาดเจ็บนี่คือยังไงรอยยิ้มอันนี้คือโหมดบ้าคลั่งเราใช่ไหมไหนคำว่ารอยยิ้ม ไม่ใช่ สมายสองน่าจะโหมดบ้าคลั่งเปล่า ไม่ใช่ ความบ้าคลั่งนั่นแหละอ่าใช่เดี๋ยวผมเป็นไอแหวนไฟอันนั้นแล้วกัน โอเคผมเลือกเป็นแหวนไฟและน่ารำคาญคืออะไรลำบากลำบากคืออย่างนี้ ไม่สบายคืออันนี้ กลัวคือ กลัวคืออันนี้ มีความสุขโกรธอ๋อน่ารำคาญก็มีอะไรเงี้ยอ่ะไม่ใช่ ไอแหวนไฟอ่ะ ไอตัวแหวนไฟ ก็ไม่แล้วแฮะอันนี้มันอาพีนะ โอ้ ไปเอาตัวนี้มาจากไหนเนี่ย Broken Spawn เวอร์ชันไหนนี่ อันนี้คือ Hacker Smasher อ๋อ คือกลายเป็นตัวคนอื่นได้ อันนี้ เนื้อหัด อีสีแดงผู้ต้องห้าม โอเค แล้วผมขอถามก่อน ไอ ไอตัวสปาหักตัวนั้น มันมาจากอะไร เนี่ย ไอตัวที่มันมีแบบเนี้ยว่าแต่เอวโอเค ผมจะทำให้มันเหมือนเกินจริงเลยนะ
เนี่ย ไม่มีโทรศัพท์ ให้ไปลงที่ไหน ได้ที่ธนาคารกรุงไทย ออมสิน และ ธกส ได้หรือตามเขตต่างๆ ในกรุงเทพ ทั้ง ห้าสิบ เขต อยู่บ้าน บ้านอยู่เขตไหนก็ไปลงเขตนั้น
Go to work now.
เข้าใจไหมเนี่ย อ่านให้ฟังเลย ใช่ค่ะ ยังไม่ได้ลงกับเขาเลยเหมือนกัน
เว้ยคือวันเลยนะมันพังทลายนี่คืออะไร อ๋อ เมืองหลัก ฝันร้ายหลักมีด้วยเหรอสฟอร์ตคืออะไรอ๋ออันนี้ การเกิดของแหวนสุสาน อ๋อคือมีประมาณนี้ วันเกิดของแหวน โอเคแล้วต่อไปผมก็ต้องไปอยู่ในสถานที่อันนี้สินะ ฝันร้ายหลัก แล้วก็เปลี่ยนตัวละครด้วย กลายเป็นตัวละครอันนี้ มันมีชื่อเรียกด้วยเหรอ
ไม่รวมกับคนใหม่
อันนั้นต้องมีไอตัววงไฟอยู่ แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องมีไอตัวนั้นอยู่ด้วย โอเค ผมขอไปดูตรงนั้นก่อนละกัน ว่ามันเหมือนในของจริงไหมโอเค เหมือน ลืมเปลี่ยนตัวละครโอเคแล้ว คลิปต่อไปผมจะทำเป็นแบบ แบบที่ดูรู้เรื่องมากขึ้นนะครับผมนั่นคือฝันร้ายเนี่ย อันนี้อะไรนะ โอเคแล้วผมก็ต้องไปที่ฝันร้ายอีกครั้ง โอเค อันนี้คือผมแค่ฝึกเฉยๆนะ อันนี้คือผมจะไม่ทำ Easter egg อะไรเลย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนรู้อะเด็ มี สัญชาตญาณบอกฉันว่า ให้ มาที่ตรงนี้ อึ๊บ วันเกิดของแหวน สมมุติว่ามีคนยืนอยู่เพียบเลย มีแหวนอยู่นะ แล้วแหวนก็หันมาแบบนี้ แบบนี้เลย แล้วก็ แล้วก็หายไป แล้วก็มีคนมอง แล้วก็เดินมาเพียบ แล้วก็ผมต้องตึงสเปา ที่หัก ใหม่ อะไรเนี่ย อยู่นานเกินไปก็ไม่ได้เหรอ ผมอยู่นานเกินไปก็ไม่ได้ เออ ผมรู้แล้วมันน่าจะเป็น พวก พวกอันนี้แน่เลย อืม น่าจะมีอยู่หนึ่งอันอะ ที่เป็น achievement พอเราไปเหยียบมันปุ๊บ มันก็จะได้ ไอ้วงแหวนตัวนั้นมามั้ง เออหือ
กรมอุทยานลงนามกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เพื่อผลิตอาวุธปืน เอ็ม ไอ สี่สิบเจ็ด ส่งให้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทั่วประเทศไปใช้ป้องกันตัวและปราบปรามการบุกรุกทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่า สัปดาห์สุดท้ายก่อนเลือกตั้งสจและนายกอบจทั่วประเทศคึกคักทักษิณลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครหาเสียงเพื่อไทย
มันคือฝันอย่างนั้นเหรอ
คณะก้าวหน้าช่วยผู้สมัครพรรคประชาชนที่สกลนคร ตำรวจไม่ให้ประกันตัวผู้จัดการโรงงานชาวจีนสองคนหลังถูกดำเนินคดีหลายข้อหาและออกคำสั่ง ยี่สิบเอ็ด ฉบับให้หยุดประกอบกิจการกรณีนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์ สองร้อยห้าสิบหก ตันและรับกากอุตสาหกรรมเข้าโรงงาน จุฬาราชมนตรีเห็นด้วยกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติว่าไทยไม่ควรส่งชาวอุยกูร์กลับไปยังจีนเพราะจะกระทบกับสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง รัฐบาลจีนส่งคณะผู้แทนหารือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะร่วมมือปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งในเมียวดีของเมียนมาและฝั่งกัมพูชาพร้อมตั้งศูนย์ประสานงานป้องกันและปราบปรามร่วมระหว่างไทยจีน สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าว
ทำไมหลายคน ยอมเสียเงินเป็นหมื่นเพื่อผ่าตัด
มกราคม
แต่ไม่ยอมจ่ายเงินเพียงเล็กน้อย
ยังเคย
ลองใช้น้ำมันนี้ดูล่ะ
เรื่องขยะอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเราเกาะติดตาม
ไม่ควรใช้มากเกินไป เพราะกลัวว่าหลังใช้แล้ว
นะครับวันนี้
จะไม่เชื่อสายตาตัวเอง
ก็ ความคืบหน้า
น้ำมันที่คนเจ็บเข่าตัดมาหา
ของสาร ที่ฉะเชิงเทรา
ทาเพียงห้า
ไม่ให้ประกันตัวชาวจีนสองคนในพนักงานสอบสวนนะครับ
นาที คุณจะรู้ว่าดีแค่ไหน ปัญหาข้อเข่า
ขยะที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยห้าข้อหาหนึ่ง
ถ้าเราจะถึงขั้นลุกไม่ไหวเดินไม่ได้ก็สายเกินไป
ยักโรงงานก็ออกคำสั่งยี่สิบเอ็ดฉบับจากกรณีนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์
ในรัสเซียก็ใช้น้ำมันนี้ วันนี้ผู้ผลิตไม่ขายแล้ว แต่แจกฟรีหนึ่งหมื่น
สองร้อยห้าสิบหกตัน
ขวด
และโรงงานรับกากอุตสาหกรรมที่ลักลอบขนย้ายจากบริษัท
พูดไปคุณก็ไม่เชื่อ เมื่อวานฉันทาไปครั้งเดียว วันนี้ขาก็รู้สึกดีขึ้นมาก
วัดไทยเวิร์ ให้
นี่คือน้ำมันที่คนมีปัญหาข้อปวดปวดเมื่อยตาหา
บริษัท ที่เป็นโรงงานที่ ปราจีนบุรี
ถ้าคุณเจ็บเข่าเดินลำบาก
เข้ามาโรงงานบริษัท
ลองใช้ดู
อีกด้วยนะครับ
ถ้าคุณเจ็บเข่าและขาทั้งหมดปวดเมื่อยกเนินชาลง
นายโกปินเปาผู้จัดการ สุทธิอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัดและนายเทียนตง
ลองทาดู อย่าดูถูกเพราะราคาถูก ครึ่งขวดมีส่วนผสมสมุนไพรคุณภาพสูงหลายสิบชนิด
ผู้จัดการบริษัทอี อีอี Trading จำกัด บุกโรงงานอุตสาหกรรมหลังตำรวจปปส
สกัดเข้มข้น หนึ่งร้อยมิล
นำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา
ให้ความร้อนแทรกซึมแปด ชั่วโมง ทาตอนกลางคืน ตื่นเช้ามาจะรู้สึกดีมาก
จังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมแจ้งดำเนินคดีในห้าข้อหาก็คือหนึ่ง
เมื่อเข่าคุณไม่เจ็บแล้ว ค่อยกลับมารีวิว
ครอบครองวัตถุอันตรายโดยไม่ได้รับอนุญาต
เมื่อเดินได้คล่องแล้ว ค่อยกลับมารีวิว
สองตั้งโรงงานโดยไม่ได้รับอนุญาตสาม
เมื่อย่าลุกไม่ได้แล้ว ค่อยกลับมารีวิว
ประกอบกิจการโรงงานโดยไม่ได้รับอนุญาตสี่ฝ่าฝืนกฎกระทรวง
ยิ่งปัญหาเข่ารุนแรง ผลลัพธ์ยิ่งชัดเจน เมื่ ทุกมาก เห็นหุ่นด้านล่างนั่นอยู่ไหม
คือจริงๆอ่ะมันต้องมีรถบรรทุกมาชน ปูมตายไง แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีไง มันก็เลยต้องรอแบบเนี้ย ให้มีใครอ่ะมา roleplay เป็นรถบรรทุกแล้วก็ชน ซึ่งใน map นี้ยังไม่มี รถบรรทุกโอ้โห นอกจากที่จะกลายเป็นบ้าแล้วยัง ยังต้องเวลา รถบรรทุกอันนี้อีก อันนี้คือหลุมศพใครอ่ะ น่าจะเป็นหลุมศพ ใน Let Him Go ก็คือหลุมศพเรานั่นแหละ ที่โดนรถบรรทุก ทุกตายไปอ่ะ เออ รถบรรทุกพาสู่ต่างโลก พาสู่ต่างโลก เออ พอคิดจริงๆแล้วมันก็ดีอยู่เดี๋ยวไปต่างโลกอ่ะ ก็ต่างโลกมันมีเวทมนต์ไง น่าจะไป ไปเป็นพระเอกด้วย เพราะว่าชีวิตแบบนั้นอะ ไม่มีอะไรนอกจากพระเอกแล้วแหละ เออ แล้วผมสงสัย อย่างหนึ่งก็คือฝันอันเนี้ย มันมีแค่สองอันที่เราได้เข้าไป แล้วไอ้ฝันอันที่สามล่ะ เพราะว่า เพราะว่าตอนนั้นอะเราไม่ได้เข้าไปตอนที่เจอกับไอ้ แหวนไฟตัวเนี้ย แล้วมันก็หักคอเราอะ แบบนั้นอะ คือ ผมไม่รู้นะ แต่ว่าเนื้อหักนี่คืออะไร เดรินแหวนไฟรีเซ็ต โอเค ผมว่าต้องมีอะไร สักอย่างในแมปนี้แล้วแหละ ผมว่าต้องมี achievement ที่มากกว่า ไอ้กู๊ดบายกับ ไอ้คนมีหรือเปล่าวะคนมีหรือว่าอะไร ผมไม่รู้อ่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า สองจุดห้าโคตรโคลสเลย
ไปนอนที่นอนมึงนู่น อย่ามานอนเบียดย่านะเว้ย
โอ้ อา โอ้อาโอ้ย ดีดีนะเกย์แมนดีดีนะเกย์แมนเกย์แมนเกย์แมนดีเกย์ โอเคครับ มาดูเงื่อนงำที่มันซ่อนไว้กัน เหรียญตา เหรียญตามียัง อ่า ผมว่าแล้วต้องมี คุณพบกับน้องสาวเวรี่ คุณเวรี่ อยากแต่ว่าอะไรน้องสาวนี่คือ เกิดข้อผิดพลาดขึ้นหรือไม่ อยากอยู่ แวรี่แมวของ นั่นคือโค้ดเดอร์ อะไรเนี่ย ผู้สร้างขนาดยักษ์อันดับหนึ่ง พบกับน้อง ถูกรถชน โค้ดผักจะเป็นเช่น นั่นคือนักสร้างจำลองที่เจ๋ง เจ๋ง เลขที่หนึ่งเนาะ พบกับนักเรียน ตำนานสุดเจ๋ง และผู้สร้าง แอล เอ็ม จี เป็นไปไม่ได้ พบกับผู้สร้างขนาดยักษ์อันดับหนึ่งเป็นไปไม่ได้ นั่นคือโค้ดเดอร์หมายเลขสามเป็นไปไม่ได้ เวลี่แมวของฉัน ท้าทาย เกิดข้อผิดพลาด หรือไม่ยาก คนคุณพบกับแบรี่ยาก คุณพบกับน้องสาวของแวรี่ แทบเป็นไปไม่ได้ นั่นแหละผมแค่มาอัดเสียงเฉยๆ โอเคครับ คือมันมีแบบโดนรถชนอยู่ แต่ว่าผมไม่โดนไงทุกคน ใครที่เคยโดนในแมปนี้ ถ้า เอาคนที่เคยเล่นแบบนี้นะ ใครที่เคยโดนรถชนในแบบนี้ ก็คอมเมนต์มาอวดกันด้วยล่ะ บทบาทของโรบัก ล่า ยูนิตดาว roleplay อ้อใช้อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบสามคนไม่ธรรมดานะเนี่ย ใช้อยู่หนึ่งร้อยกว่าคนใน ในทีเดียวอ่ะ ก็ไม่ธรรมดาแต่ว่าใช้อยู่หนึ่งล้านกว่าคนในทีเดียวกันเป็นไปไม่ได้ โอเคครับ โอเค เดช มีเดชด้วย แล้วคือ ผมเอาตัวละครจากไหน ผมเอาตัวละครจากไหน อ๋อ นี่ไง แล้วไอ้นี่อะ แฮกซาวแฮกซาว ก็คือซาวนู แต่ว่าแค่ใส่หมวกเหลืองเฉยๆแฮกซาวซาวนู โอซาวนูก็คืออย่างนี้